สวัสดีครับ วันนี้นะครับคุณพบกับเบส Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับโอ้ยจะเบานะแป๊บนึงครับ เพราะว่า ดูอุลตร้าแมนซีโร่ครับ ไม่ใช่เด็กนะครับไม่ใช่เด็กนะครับ เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร โอเค ดับนะ นะครับ นะครับ มานะครับ เห็นไหมครับว่าบ้านหลังนี้มันแสนสงบแค่ไหนครับ ครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูว่า บ้านเนี่ยมันทนุถนอมยังไงหรือว่าจะเรียกว่า สวย เนาะ ว่าบ้านเนี่ยมันออกแบบดีไซน์ให้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบ้านนี้ผมได้ทดลองมาจากคุณวลีพินทุนะครับ ก็ได้ให้ผมสร้างบ้านนี้ขึ้นมาครับ บ้านนี้มันก็ดีอะไรอย่างนะครับ มี อะไรใต้ผืนบ้านก็จะมี วัว กล่องเก็บของวัวนี่มาได้ยังไงเนี่ย ไม่ได้อัญเชิญมามันสักหน่อย ครับก็สังเกตนะครับเดี๋ยวจะอุ้ย โทษนะครับ เพราะว่าผมใช้นั่นในการนั้น ก็จะเห็นนะครับว่าอันแรกคือขนนกนี่ครับ ดูเลยครับ สุดยอดนะครับสุดยอด มอดนี้มันก็ เดี๋ยวคราวหน้าครับผมจะมาใส่มอดวันพีซให้ดู แต่กว่าจะทำคลิปนึงได้นี่ก็ต้องเอาปกคลิปวิดีโอมาใส่หน้านี้อีกนะครับ ยากมากเลยนะครับ คนที่อยากให้ผมทำนี่ก็เวอร์นะ ทำปกคลิปวิดีโอทำอะไรหลายอย่างหลายอย่าง แต่ว่าคุณกิติพิษก็บอกให้ผมว่า อะไรนะทำ เรียกว่าทำอะไรนี่ครับมันก็เหมือนในเกม PB ครับคนอยู่นู้น กำลังเดินขึ้นมาโดนยิงนะครับตุก แต่ยังไม่รู้ตัว แบบนี้ผมก็ไว้สำหรับน้องผมกับผมนะครับ หรือว่าคนอื่นที่จะเล่นในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ โอเค นี่ครับ CO9 ที่จริงผมเขียนว่า CP9 มันเขียนผิดกลายเป็น